อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง ดูดขี้ตะกอนใต้น้ำแบบว่าทำเองนะครับ เออสุดประหยัดเลย เครื่องนี้ก็หาซื้อกันได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ รุ่นพันสองนะฮะ คือ <coughs> ผมลองมาหลายตัวแล้วครับ ก็ก็ดูจากในคลิปเขามาแล้วก็มาดัดแปลงนิดๆหน่อยๆอีกทีนะครับ ตัวนี้ผม ผมเอาขวดน้ำคริสตัลนะครับ เพราะว่ามันเสียบได้กับตัวเครื่องพอดีจะพอดีกันเลยนะฮะ วิธีการทำของผมก็คือตัด ตัดห่วงช่วงปลายปลายขวดนะครับ แล้วก็ตัดเป็นช่องเล็กๆเล็กๆเล็กๆรอบๆรอบๆเนี่ยฮะ เพราะว่าป้องกัน กุ้งเข้าไป เพราะบางทีกุ้ง มันเข้าไปได้ฮะ มันชอบ มันซนมาก แล้ว ตัวนี้ เป็นข้องอนะฮะ ผมซื้อมามันแถมมาพอดี ผมก็เลยเจาะฝาในขวดคริสตัล เจาะฝาปั๊บแล้วก็กาวร้อนเนี่ยฮะ กาวแท่งยางเนี่ยฮะ อุดไว้ทีเพื่อกันน้ำไหล การทำงานของมันก็คือดูด ขี้ตะกอนเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เข้าไปในตัวกรองนี้อีกทีหนึ่ง เอ่อ จุดนี้ก็จะเป็น จุดน้ำไหล เพราะรุ่นรุ่นก่อนที่ผมทำเนี่ย คือผมไม่ได้ยึด แต่ทีนี้พอ พอมันหนักนะ มันหนักมาก แล้วทีนี้มัน มันไหลอ่ะ พอมันไหลเสร็จปั๊บ แล้วมันก็ ท่วมตรงช่วงเราดูดอ่ะ แล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็นขี้ตะกอนเท่าไหร่เลย ผมก็เลยก็จะให้มันดูดเข้าไปเจาะรูตรงนี้ฮะ แล้วก็เอาสายเนี่ย เข้าไป รูตรงนี้ <coughs> รูตรงนี้เรา ผมเจาะเฉยๆนะฮะ ไม่ได้ยึดไว้นะครับ ไม่ได้ ทำการเอากาวติดนะฮะ แค่เจาะรู แล้วก็ เจาะรูเสร็จแล้วก็ เสียบเข้าไปเฉยๆ เจาะรูนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปก็กันไม่ให้มันโคลงเคลง แล้วก็ไม่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะคือยึดตายครับผม เอากาวร้อนอุดไว้กันน้ำที่จะไหลออกมาข้างนอก ดูด พอน้ำล้นปั๊บ ดูดมันจะ ก็ช่วยได้หน่อยอะ ไหลเข้ามานี่ฮะ แล้วก็ลงตรงช่องนี้ ลงตรงช่องท้ายนี่ฮะ ดูดเข้าไป แล้วลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ น้ำมันกระจายข้างล่าง แล้วทำให้ขี้ตะกอนเนี่ย มันกระจาย อันนี้ก็เลยต้องทำเป็นแบบตรงนี้เอานะฮะ ก็ลงทุนไม่กี่บาทนะ ตัวนี้ผมซื้อมาร้อยเจ็ดสิบอะฮะ ตัวนี้สายมันก็ประมาณสามสิบห้าบาท ตัดมาหน่อยนึง ขวดหาได้ทั่วไป แป๊บหาได้ทั่วไปฮะ ก็เอาใส่เคเบิลไทรัดนิดนึง ตรงนี้กันมันหลุด นะครับ ตรงนี้ก็เจาะเอา ทำไมผมถึงเลือกสายตัวนี้สายตัวนี้ค่อนข้างมันจะเป็นพลาสติกนะฮะ ถ้าเราใช้พวกลวดหรืออะไรรัดเนี่ย นานๆวันมันก็จะเป็นสนิมไงฮะมันจะไม่ดีกับปลาได้ฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ทดลองแล้วก็คือมันได้ผลนะ ขี้ขยะก็ค่อนข้างจะหายไป นี่ครับ อันนี้คือหลังจากการดูดไปแล้วผมพอดีผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ก่อนดูนะมัน สกปรกกว่านี้เยอะเลย อ่าดูน้ำน้ำใสปลากุ้งมีความสุขฮะออกมากระโดดรถเต้นเนี่ยตอนนี้ เข้าบ้านนอนหมดละ อันนี้ฮะ ว่าไงกุ้งน้อย โอเคครับเดี๋ยวผมขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับขอบคุณครับ